สวัสดีครับแล้วก็อยู่กันอีกแล้วนะกับคลิปที่2เป็นการสอนวาดยังไงไม่ให้ตัวละครเนี่ยเอียงผิดรูปแบบนะฮะก็วาดยังไงให้เป็นคนนั่นเองนะแล้วก็อยู่กันอีกแล้วนะครับกับคุณกอย่า
สวัสดีนะคะณจุดนี้
ครับแล้วรูปนี้นะกอย่าวาดอะไรฮะ
ก็วาดอนาโตมี่ค่ะ การวาดคนนะคะ ในฉบับของเราเอง
คำว่าอนาโตมี่นี่มันคืออะไร อ้าว
<laughs>
เอาใหม่ทำไมต้องวาดอนาโตมี่วาดเลยไม่ได้เหรอ
คือแล้วแต่คนนะพูดจริงๆนะ คือมันก็แล้วแต่คนจริงๆอ่ะ แล้วแต่คนถนัดเลย คืออนาโตมี่เนี่ยวาดไว้อ่ะเพื่อให้กะระยะกะรูปร่างที่เราจะวาดจริงๆอ่ะให้เป๊ะอะไรประมาณนี้
แล้วถ้าสมมติว่าแบบไม่วาดได้ไหม
ไม่วาดก็ได้ แต่ก็อาจจะไม่เป๊ะมาก แต่ถ้าคนที่แบบเชี่ยวชาญมากแล้วอ่ะ หรือคนที่อยากจะทำเลยก็มี แต่ในแบบเราอ่ะก็อยากจะสอนไว้เผื่อคนหลายๆคนที่ฝึกวาดอะไรประมาณนี้
อ๋อ <coughs> ส่วนของอนาโตมีเนี่ยส่วนแต่ละส่วนเนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอย่างไหนมันตรงอ่ะ
อย่างไหนมันตรงก็ในฉบับของเราก็เราอาจจะตีเส้นก่อนว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยจะให้มีรูปร่างยังไง ถ้าจะยืนตรงก็ตีเส้นตรงลงมา หรือถ้าจะแบบนั่งอะไรเงี้ยก็ตีเส้นตามรอยนั่งแล้วเราก็วาดวงกลมส่วนหัวไว้ตรงปลายเส้นด้านบนแล้วค่อยไล่ลงมา วงกลมที่เราใช้วาดเนี่ยจะมีก็แค่ตรงหัวไหล่และก็ตรงข้อเพื่อจะสังเกตได้ว่าได้ง่ายกว่าว่าตรงนั้นน่ะคือเป็นจุดหมุนจุดที่สามารถขยับได้
อ่ะเดี๋ยวคนดูยังไม่เข้าใจ insert ภาพ
ก็ที่เราวาดคือวาดตามจินตนาการของเราเลย คืออันดับแรกก็ควรที่จะมีความคิดว่าเราอะอยากวาดอะไรเป็นอันดับแรก พอเราอยากวาดคนเนี่ยเราก็คิดว่าอยากให้คนอะอยู่ในท่าไหน อยากให้วิวด้านหลังมันเป็นยังไง อยากให้มือเอาไว้ตรงไหน อยากให้ขาเอาไว้ตรงไหนอะไรประมาณนี้เราต้องรู้ตำแหน่งก่อน
แล้วรูปเนี่ยอย่างรูปเนี่ยตัวละครตัวเนี่ยขยับยังไง
ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนคิดเลยนะพูดถึงอะ <laughs> คือใจจริงอ่ะเราก็แบบอยากวาดให้แบบประมาณว่าเหมือนจะผลัก เป็นการผลักซะมากกว่าประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองยังไงแต่ก็ในความคิดเราก็คือผลักอะนะ
ผักที่เอาไว้กินนะ อ้าวหายเลยหายเลย ผักก็แบบประมาณว่าจะกระโดดอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นการผลักที่จะแบบจะกระโดด จะเดินจะยืนอะไรก็ว่าไปอะไรประมาณนี้
แล้วหลังจากวาดอนาโตมี่เสร็จนะก็เห็นการ ขีดเส้นทับเป็นการแบบเหมือนตัดเส้นไหม
ใช่เป็นการตัดเส้นเพื่อให้เรารู้ว่าไอเนี้ย เราวาดจริงแล้วเราวาดเป็นเส้นหลักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้เส้นนี้เป็นหลักแล้ว
ตัดตามอะไรเงี้ย
ใช่ตัดตามเลย
ขีดตามแล้วก็ใส่รายละเอียด
ใช่ใส่รายละเอียดลงไป
สงสัยเวลาวาดทำเงี้ยแล้วเราไม่ต้องลบไอ้โครงเก่าอ่ะ
คือ เราอะเราลบนะเราจะมียางลบอีกก้อนหนึ่งที่จะเป็นมุมแหลมเหมือนเป็นยางลบใหม่อะที่ตรงขอบขอบมันจะเป็นแหลมๆมาเห็นปะ
ไม่เห็น <laughs> ไวมาก
<laughs>
เออไวมันไวอ่ะ
นั่นแหละเราจะใช้มุมแหลมตรงนั้นอะมาลบ รอยล่างเพราะมันจะลบได้ง่ายกว่า
เป็นการวาดฉาก เติมนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่เติมนิดหน่อยเติมนิดเติมหน่อยตามจินตนาการเลยจ้า อันนี้เราวาดตามออริเก่าไงเราเคยวาดออริประมาณนี้ก็เลยแบบอยากวาดใหม่ดู
ได้ผลงานออกมาเหมือนสิ่งที่คิดไว้ไหมหรือว่า
ก็เหมือนในระดับหนึ่งนะ แต่ก็จะพยายามฝึกต่อไปให้มันเหมือนในความในสิ่งที่เราคิดมากกว่านี้ตรงนี้ก็ยังมีจุดบกพร่องเยอะอยู่นะ
โอเค แถมมีกล้องไม่โฟกัสอะ
ถูกต้องกล้องน่ารักมากเลยอ่ะมันไม่ซื่อสัตย์กับเรา
รุ่นอะไรบอกเขาไปอย่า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  อย่า
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
แล้วคลิปนี้มาลงสีเหมือนเดิมไหม ชอบเป็นอะไรที่ชอบการลงสีมากเลยของคุณกอย่านะฮะ ทางการมาก
ทางการมาก คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบ่นในการวาดรูปนะคะ
เออ ส่วนใครที่แบบ อยากให้แบบวาดอะไรเงี้ยก็ลองขอกันมาดู
ใช่ขอกันมาได้เพราะนี่ก็เป็นคลิปที่2ของเราแล้วถูกไหม
มั้ง
มั้งด้วยน่ารักที่สุดเลย เล่นกับเราหน่อย
ใช่ใช่ใช่คลิปที่สองก็พูดไว้ต้นคลิปแล้วเลยคลิปที่สองส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยจะได้แบบมีแจ้งเตือนว่าคลิปต่อไปนำมาแล้ว
เราเหงา ตอนนี้เราก็ฝึกวาดรูปต่อไป
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า <laughs> รายการนี้จะเป็นรายการวาดรูปอย่างเดียวเลยหรือเปล่า
ใช่ก็คือถ้ามีอะไรทำได้เราก็จะทำ
คือเราจะเปลี่ยนสิ่งที่อยากทำในทุกๆ3 เดือน ไม่แน่ไม่แน่อาจจะไม่ทำวาดรูปหรืออาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้
นั่นสิ
แต่ก็ติดตามไว้นะว่าเราจะทำอะไรกัน
ใช่
เฮ้ยทำไมผิวดำขึ้น
เฮ้ยแสงมันปรับเราปรับแสงเองแหละ ไม่ใช่ผิวดำหรอกตัดเล็บแล้วนะรู้ยัง
โอเค คลิปของเราก็มีเท่านี้นะ เราเดี๋ยวมันจะยาวไป ขี้เกียจตัดไม่ใช่อะไร โอเค ใครชอบก็อย่าลืม
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อ
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม
จะจบเลยปะล่ะ
ก็จบเลย โอเค เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
달려와 코끝에 내려앉은 매일 좋은 향기로 날 웃게 해. 우린 프라이 팬 불처럼 달아오를 때까지.